ติดหนึบไม่แพ้พ่อๆเป็นทุกอย่างให้สองแสบเปิดตัวพี่ฟ้าพี่เลี้ยงคนโปรดน้องธีร์น้องพีร์พาไปด้วยทุกที่ดูแลตั้งแต่แรกเกิดเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวตันจารารักษ์ที่มีสามีอย่างบีมกวีและภรรยาคนสวยออยรวมไปถึงลูกๆทั้งสี่คนด้านแฝดชายน้องพีน้องธีและแฝดหญิงน้องไอวาน้องอัญญาซึ่งทางคุณพ่อบีมและแม่ออยได้ออกมาเปิดใจถึงการเตรียมตัวเข้าโรงเรียนครั้งแรกของน้องพีน้องธีโดยงานนี้พ่อบีมเผยความรู้สึกหลังจากน้องพีน้องธีร้องเพลงของเจ้าตัวได้ซึ่งบีมเผยว่าตอนแรกรู้สึกเขินๆที่ลูกร้องเพลงเราแต่พอได้ยินเขาร้องพร้อมกับรอยยิ้มก็ปลื้มใจแต่พี่ทีจะอายกว่าพี่พีนิดนึงทางด้านแม่ออยเผยว่าเขาคงสนุกกับการที่เขาได้แสดงออกไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะไปเป็นศิลปินแต่เราตื่นเต้นด้านพัฒนาการมากกว่าที่เขาจำเนื้อเพลงได้อีกทั้งยังเผยโมเมนต์ถึงการเตรียมตัวเข้าโรงเรียนของน้องพีน้องธีว่าตอนนี้ลูกๆกำลังเตรียมตัวเข้าโรงเรียนแล้วซึ่งแม่ออยเผยว่าตอนแรกๆเราก็คิดว่าคงไม่หรอกถ้าเราต้องห่วงลูกจะร้องทำไมลูกแค่ไปโรงเรียนแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าลูกกำลังโตไปก้าวหนึ่งการที่เขาได้อยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันไม่ใช่แล้วเขาจะเริ่มห่างและอีกหน่อยเขาจะโตกว่านี้ก็ยิ่งห่างออกไปด้วยความเป็นแม่เราก็รู้สึกถ้าลูกจะห่างเราและคงจะเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งที่ไปเกาะรั้วโรงเรียนส่วนด้านพ่อบีมเผยส่วนตัวมองว่าเราต้องปรับตัวตามพัฒนาการของลูกเราก็ทำหน้าที่ไปรับไปส่งวันแรกที่ส่งลูกไปโรงเรียนก็คุยกันแล้วว่าต้องไปส่งด้วยกันน้องธีร์น้องพีร์มีบุคลิกนิสัยที่แตกต่างกันเลยใช่แตกต่างกันค่อนข้างมากเลยพี่ทีจะค่อนข้างระวังตัวเองจะคิดค่อนข้างเยอะและเป็นคนหวานเป็นเด็กละมุนถ้าเขาอารมณ์ดีๆเขาเดินเข้ามาแล้วจะทำตัวน่ารักมากพูดน่ารักการออกเสียงก็น่ารักคือเป็นเด็กน่ารักส่วนน้องพีจะเป็นคนลุยๆเป็นเจ้าของความคิดเป็นคนวางแผนต่างกันมากเลยสองคนนี้แต่อยู่ด้วยกันแล้วดีนะพัฒนาการทั้งคู่จะได้ไปเร็วและหากใครติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้จะคุ้นหูกันดีว่ามีหนึ่งชื่อที่ทั้งสองแฝดนั้นเรียกออกสื่ออยู่บ่อยครั้งว่าพี่ฟ้าจนทำให้หลายคนนั้นรู้สึกอบอุ่นตามไปด้วยซึ่งพี่ฟ้าคือพี่เลี้ยงคนโปรดประจำบ้านอีกหนึ่งคนที่เลี้ยงทั้งสองมาตั้งแต่แรกเกิดเรียกว่าสองแฝดนั้นรักและให้ความสำคัญไม่แพ้พ่อๆและแม่เลย